Daily Mutelu วันนี้ขอแนะนำกำยานกลิ่นไวท์มัสก์จากแบรนด์ HEM ถ้าเทพธิดามีกลิ่นประจำตัว มันก็น่าจะเป็นกลิ่นนี้แหละครับกำยานที่ให้กลิ่นหอม นุ่มสะอาด เหมือนอ้อมกอดที่มองไม่เห็น กำยานกลิ่นนี้แค่เปิดกล่องกลิ่นก็พุ่งเลยครับ Key note เป็นแนวหอมนุ่มสะอาดละมุนนะครับ ส่วน top note เนี่ยเป็น powdery musk แป้งจางๆ หอมละมุนแบบผิวเด็กสะอาดๆ แล้วก็มีผสมด้วยกลิ่นนมอุ่นๆนะครับเบาๆ ให้รู้สึก comfort ตั้งแต่สูดครั้งแรก Middle note นะครับเป็นกลิ่นดอกไม้ขาวบางๆ ไม่ได้หวานจัด แต่ว่าทำให้รู้สึกว่ามันกลิ่นมันมีความบริสุทธิ์มากขึ้น รวมถึงมีกลิ่น soft woody นะครับไม้แห้งบางๆนะครับรวมถึงมีกลิ่นเรซินอ่อนๆ ให้รู้สึกว่ามันกลิ่นมันมีมิติมากขึ้น ส่วน base note เนี่ยจะเป็น white musk ผสมกับ sandalwood นะครับ กลิ่นมัสลึกๆเนี่ยติดทนนานผสมกับไม้จันทน์นะครับ นุ่มๆ เบาๆ ใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศในห้องให้มีกลิ่นนางฟ้า ไวท์มัสก์จาก HEM เนี่ยแหละครับ ต้องลอง